สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้มาพบกับข่าวสั้นทันเหตุการณ์กันค่ะ มอดไม้เชียงใหม่เหิมขนคนงานกว่าสิบคนลักลอบเข้าตัดไม้ประดู่ยักษ์อายุกว่าสองร้อยห้าสิบปีในสวนรุกขชาติอำเภองาวทางเจ้าหน้าที่ไล่ล่าจับกุมตัวได้เพียงสองคนส่วนที่เหลือหลบหนีเข้าป่าทางเจ้าหน้าที่เร่งขยายผลเชื่อมโยงการค้าไม้ข้ามชาติ
สนับสนุนรายการโดย Media Center ศูนย์รวมสื่อโฆษณา งานป้าย งาน Presentation ทุกชนิด งานถ่ายวิดีโอ ภาพนิ่ง ถ่ายภาพมุมสูงด้วยโดรน โดยทีมงานมืออาชีพ ติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสี่ เก้าสามเก้าแปด Big Boss Solution ศูนย์รวมเครื่องเล่นสนามพลาสติกสำหรับเด็ก สำหรับโรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีทั้งแบบ indoor และ outdoor รับประกันคุณภาพ ราคามาตรฐาน พร้อมงานติดตั้งที่มีประสบการณ์ รับติดตั้งทั่วภาคเหนือ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หก สี่ หก สาม วิริยะประกันภัย เชื่อมั่นในการคุ้มครองและดูแล ประกันหมด นึกถึงวิริยะประกันภัย หมดกังวลเรื่องเบี้ยประกัน ผ่อนจ่ายเบี้ยประกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน คุ้มครองทันทีตั้งแต่งวดแรก โทรสอบถามได้ที่ ศู ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า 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 มีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรม ในฐานะผู้บริโภค แจ้งสายด่วนสภาองค์กรผู้บริโภค หนึ่งห้าศูนย์สอง หน่วยจังหวัดลำปาง โทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สี่
ในวันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนรุกขชาติห้วยทาก บ้านสวนสัก ตำบลบ้านหวด อำเภองาว จังหวัดลำปาง นายสมจิตจันเจริญในอำเภองาว จังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายจิระทรงพุทธ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้สามลำปาง นายปากสิทธิ์นาวงศ์ หัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้งาว พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่รปสิบเก้าแม่โป่ง เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่รปยี่สิบแม่หวด กรมป่าไม้ รวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยกรมอุทยาน ตำรวจสภ.งาว ตำรวจตชดสามสิบสามเชียงใหม่ ส่วนที่กำลังกว่า สี่สิบ นายค่ะ เดินเท้าเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่สวนรุกขชาติดังกล่าวค่ะ ซึ่งติดกับเขตป่าไม้แห่งชาติแม่งาวฝั่งขวา หลังจากได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบเข้าไปตัดไม้หวงห้ามในบริเวณดังกล่าว ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบมอดไม้กว่า สิบ คนค่ะ ได้หลบหนีเข้าป่า เจ้าหน้าที่ได้วิ่งไล่ติดตามสามารถจับกุมตัวได้สองคน เป็นไทยใหญ่หนึ่งคนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี มีบัตรประจำตัวต่างด้าวและเยาวชนอายุ สิบเก้า ปีอีกหนึ่งคน เป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภองาว ส่วนที่เหลือสามารถหลบหนีเข้าไปในป่าได้ บริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ พบประดู่ขนาดใหญ่อายุไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี ถูกมอดไม้ลักตัดทอนเป็นท่อน พร้อมเตรียมชักลากออกจากพื้นที่โดยรถยนต์บรรทุกมีการดัดแปลงติดตั้งลอกสลิงไฟฟ้าหนึ่งชุด พร้อมลวดสลิงค่ะ พร้อมที่จะลักชักไม้ขนาดใหญ่ออกนอกพื้นที่ได้ จากการสอบถามผู้ต้องหาทั้งสองคนอ้างว่ามารับจ้างคนจ้างไม่ทราบแต่ทราบเพียงว่าเป็นนายทุนจากจังหวัดเชียงใหม่ ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการนำตัวทั้งสองคนตรวจปัสสาวะพบเป็นผลบวกปัสสาวะเป็นสีม่วง นอกจากนี้จากการตรวจสอบหลักฐานภายในรถยนต์พบว่าบุคคลที่เป็นเจ้าของรถที่ใช้ในการดัดแปลงเพื่อมาชักลากไม้ในครั้งนี้ เป็นชาวตำบลสันนาเมง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ทางเจ้าหน้าที่จะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำการสอบสวนต่อที่สภ.งาว พร้อมตรวจยึดของกลางไม้ประดู่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งทั้งนี้นายสมจิตเจริญในอำเภองาวได้เปิดเผยว่าขณะนี้ในพื้นที่ของป่าอำเภองาวยังคงมีสภาพที่สมบูรณ์และเป็นที่หมายตาของกลุ่มมอดไม้โดยเฉพาะกลุ่มค้าไม้ข้ามชาติและก็จะได้เร่งติดตามตัวผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไป
สนับสนุนรายการโดย Media Center ศูนย์รวมสื่อโฆษณา งานป้าย งาน Presentation ทุกชนิด งานถ่ายวิดีโอ ภาพนิ่ง ถ่ายภาพมุมสูงด้วยโดรน โดยทีมงานมืออาชีพ ติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ เก้า สาม เก้า แปด Big Boss Solution ศูนย์รวมเครื่องเล่นสนามพลาสติกสำหรับเด็ก สำหรับโรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีทั้งแบบ indoor และ outdoor รับประกันคุณภาพ ราคามาตรฐาน พร้อมงานติดตั้งที่มีประสบการณ์ รับติดตั้งทั่วภาคเหนือ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หก สี่ หก สาม วิริยะประกันภัย เชื่อมั่นในการคุ้มครองและดูแล ประกันหมด นึกถึงวิริยะประกันภัย หมดกังวลเรื่องเบี้ยประกัน ผ่อนจ่ายเบี้ยประกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน คุ้มครองทันทีตั้งแต่งวดแรก โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า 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 มีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรม ในฐานะผู้บริโภค แจ้งสายด่วนสภาองค์กรผู้บริโภค หนึ่งห้าศูนย์สอง หน่วยจังหวัดลำปาง โทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สี่